รถเรือนจำด้วยมาหรือยังรถเรือนจำ
เอา เอาหน้ากากอานนท์บังหน้าไว้ค่ะ เออเดี๋ยว ป่าพี่จะถ่ายคลิปด้วยไปถอย แรก
จ้าขอโทษจ้า
สวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะ วันนี้ค่ะ
เขาไปแล้วเหรอไม่มีรูปอ่ะ
สวัสดีคุณปีเตอร์ค่ะ ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่พี่น้องประชาชนมาแสดงพลังว่าพวกเรายืนหยัดและเคียงข้าง อานนท์นำพานะคะ วันนี้จะเป็นวันตัดสินคดีที่เก้าแล้วในในส่วนของมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะท่านผู้ชมก็เป็นคดีที่หลายๆคนอาจจะไปร่วมชุมนุมในวันนั้นด้วยเนาะสองธันวา ไปห้าแยกลาดพร้าวเมื่อสองธันวาปีหกสามวันนี้ค่ะ ศาลอาญานะคะก็มี การนัดฟังคำพิพากษา ในคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหกและพรกฉุกเฉินนะคะสำหรับอานนท์นำพาถือว่าเป็นคดีที่เก้าแล้วในมาตราหนึ่งหนึ่งสองก่อนหน้านี้อานนท์ถูก พิพากษาไปแล้วแปดคดีนะคะสำหรับมาตราหนึ่งหนึ่งสองท่านผู้ชมค่ะโทษรวมปัจจุบันของอานนท์คือยี่สิบสองปียี่สิบห้าเดือนยี่สิบวันก็ราวๆยี่สิบสี่ปีนะคะ วันนี้พี่น้องประชาชนเขาก็เลยนัดหมายมารวมตัวกันที่ด้านหน้าศาลอาญารัชดาก่อนที่เวลา เก้านาฬิกานะคะก็จะเดินเข้าไปยังห้องพิจารณาคดีเพื่อไปร่วมรับฟังการตัดสินในคดีนี้ของอานนท์นำพานะคะนอกเหนือจากอานนท์แล้วยังมี พี่น้องประชาชนอีกสองท่านนะคะที่ ถูก ออกหมายในส่วนของคดีนี้นะคะเมื่อวันที่สองธันวาไปห้าแยกลาดพร้าวเมื่อปีหกสามค่ะ ก็ให้ดูบรรยากาศพี่น้องประชาชนนะคะ ใส่เสื้อ สวมหน้ากากอานนท์นำพานะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เก้านาฬิกาค่ะ ศาลอาญามีนัดฟังคำพิพากษาในคดีของอานนท์แล้วก็ฮิวโก้นะคะ ข้อหาตามประมวลกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก พรกฉุกเฉินจากกรณีการปราศัยในการชุมนุมเมื่อวันที่สองธันวาคมปีหกสาม ก็ตอนนี้ก็มาถ่ายรูปเชิงสัญลักษณ์นะคะด้านหน้าศาลนะคะ เดี๋ยวเราเอ โลกบังคับ <laughs> โลกบังคับให้ประชาชนต้องลุกขึ้นสู้ค่ะ
สรุปแล้วต้องดูแล
อืม
ฉันเป็นคนดูแล
เดี๋ยวเรา ขอเดิน
ท่านก็สามารถนะครับมาเจอทนายอานนท์ได้นะครับ ต่อที่ศาลนะครับ ไม่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะนะครับ
ซึ่งในการ เข้าเรือนจำรอบนี้ นะคะสำหรับอานนท์เข้าไปตั้งแต่กันยาหกหกนะท่านผู้ชมนี่ก็
ในเรือนจำ
เพิ่มอีกสองปีเป็นยี่สิบสี่
การ
แล้วดูวันนี้ว่าในขณะที่ กลุ่มของพวกเรานะคะเพื่อนๆที่อยู่หน้าศาลเนี่ยก็จะขึ้นไปฟัง
ใช้เวลา
ฟังตอนเวลาอานนท์ขึ้นศาลตลอดเวลา
เรา
เราก็เลยจะรู้ว่า
ถ้าเราอยากเจอทนาย
กลุ่มที่มา เขาไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์นะคะเขาได้แต่
ศาลกันได้เลยสำหรับถ้าเป็น
ไปดูถ่ายทอดสดเข้ามา
จะมี
แล้วก็
การพูด
มาแจ้งมาแจ้งฟ้องอานนท์ คราวนี้ก็ ไม่รู้ว่า
ตรวจสอบจากทางเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะ ฉะนั้นถ้าอยากเจอก็ต้องมา ศาล
ยังตกลงกันไม่ได้ว่าจะให้อยู่ตรงไหน เพราะว่าต้องไปรถเมล์ ยังไง แต่ว่าจะให้คนเดินขึ้นเดินลงรถเมล์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะเรามาอยู่ที่ศาลอาญารัชดานะคะ
วันนี้จะมีแถลงไหมหรือว่าไม่มี
ไม่แน่ใจอ่ะ เก้านาฬิกานะคะจะ เข้าไปร่วมฟังการตัดสินในส่วนของคดี
อานนท์มายังเนี่ย
เขาบอกว่ายังนะ
อาจจะมีหลายๆท่านนะครับ
พี่ รถอานนท์มาจากเรือนจำยัง
คงไม่ได้ บอกว่า
ถ้ามาก็จะเข้าประตูนี้
เหรอ
ไม่มาหรือยัง
คือม็อบวันที่สองธันวาคมนะครับก็คือหกสาม
ยัง ไอ้นี่มันแปดโมง เรนแปดโมงศาลเก้าโมง
ใช่
มา
เออ
อาแยกลาดพร้าว
แล้ววันนี้ก็รู้ว่าข้างหน้าศาลคนเยอะ
ครั้งนั้นนะครับม็อบก็ อาจจะ
นี่ต้องไปเข้าแถวอยู่แล้วล่ะ
ตกลงว่าพี่ก็จะข้ามไปหรือว่ารวมคนนี้ไปหรือยังไง
จะติดต่อกันในหลายๆ
ไม่รู้เขายังคุยกันอยู่
มันมีประตูนู้นด้วยลูก
กิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็น
เดี๋ยวต้องดูสถานที่ก่อนนะผู้ชมว่าจะยืนกันตรงไหน
ลาดพร้าวตรงหน้าอ่า
ตอนนี้ยังยังถ้าเกิดยืนตรงนี้มันก็ไม่หมดนะ
เอส
ใช่เวลา หรือก็จะยืนสองฝั่งแล้วเรา
อ่าแล้วก็อนุสาวรีย์ชัยในหลายๆที่เลยเนาะ เราจะเห็นว่าในรูปแบบของการที่
ให้ฉันเข้าไปดูแกถือกล้องไหม
ไม่เป็นไร
จัดกิจกรรมนะครับ
เพราะเก้าโมงเราต้องขึ้นไปอยู่ดี
แฟลชม็อบนะครับเกิดขึ้นน่าจะเป็นครั้งแรก
เก้าโมงเราต้องขึ้นไป
หกสองหกสามเนาะเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับการต่อสู้ของพี่น้องคนเสื้อแดงก็ต้องปักหลักกันแรมเดือนแรม
ต้อง สวยๆ
อ่าแรมเดือนแล้วก็สู้กันเป็น ระยะ ยาวนานเนาะแต่ว่าแฟลชม็อบก็
เราอยู่ตรงประตูทางเข้า
สองสาม
ศาลอาญารัชดาท่านผู้ชม
ไม่ต้องมา ปักหลักกลางเต็นท์นะครับ สิ่งที่ดีก็คือในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็โอเคเนาะก็เป็นกิจกรรมที่อาจจะ ไม่เกิดอันตราย แล้วก็ หลายๆท่านก็
ขออภัยช่วงแรกเนาะสัญญาณอินเทอร์เน็ตสะดุดเฉย
อ่าแล้วก็เนาะอย่างเช่นม็อบวันที่ยี่สิบแปดที่จะถึงนี้ก็เราก็ถือว่า กิจกรรมที่เป็นแฟลชม็อบนะครับเพราะว่ากิจกรรมเขาเริ่มกันตั้งแต่เวลา
รถอานนท์มาแล้ว
ว่าพี่น้องประชาชนเขาเคียงข้างเคียงข้าง และหยัดและหยัดยืนเคียงข้างอานนท์นะยืนเคียงข้างอานนท์นะคะ
มามาดีกว่าจะก็จะเข้าได้
อาการระวังรถนะ